สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสลับไปที่ในช่องคนดวงเฮงมาแล้วทุกท่านกันเลยนะครับคนดวงเฮงมาแล้วนะฮะมาแล้วนะครับก็สลับในวันนี้มีหวยลาวด้วยนะฮะลาวงวดที่แล้วเข้า97ตรงๆเลยนะครับใครอยากได้ชุดเน้นๆก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะเข้ามาเป็น FC ตัวยงนะครับเข้าฟรีนะครับยังไงก็เข้ามารับแนวทางกันได้นะครับก็ขอให้โชคดีทั้งฮานอยแล้วก็หวยนะครับลาวเลยแล้วกันนะฮานอยกับลาววันนี้นะครับ มาดูผลของเมื่อวานนี้กันก่อนเลยนะครับลาวสตาร์ ออกไปในที่ใน71 133นะก็เข้าแค่เด่น7นะครับให้ไป70นะออก71นะครับก็แล้วก็ในฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษออกไปในที่ใน701แล้วก็12นะครับก็เข้าในเด่น2นะครับเจาะเข้า2112เป็นในที่ในตัวกลับนะเสียดาย7นี่มันไปออกข้างหน้าเนาะ นะไม่งั้นอาจจะบนล่างนะครับส่วนฮานอยปกตินะครับปกตินี่ออกไปที่ได้2 50แล้วก็16นะ หลุดแล้วนะครับเนาะก็เข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับได้แค่ใกล้เคียงนะ40ออก50นะครับส่วน VIP ปรับสูตรใหม่นะครับปรับสูตรใหม่นี่ก็เฮงเฮงปังปังเลยนะครับ01นะฮะก็มาในที่ใน82ตรงๆเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะใครที่นำไปจับในชุดนี้นะครับส่วนในนอยรวมนะครับนอยรวมก็ไปเข้าใน21นะฮานอยพิเศษ นะครับ มีไหม28ไม่มี64ไม่มานะครับเนาะและนี่แหละนะครับก็ถ้านะครับนอยรวมเนี่ยเข้านอยแรกเนี่ยนอยถัดไปก็ไม่ต้องไปจับหรือจะไปจับกับในลาวสตาร์ก็ได้เนาะนะครับเนาะและนี่ก็จะเป็นผลนะของเมื่อวานนี้มาดูนะครับแนวทางของในวันนี้แล้วกันนะแนวทางแรก อันนี้ก็เป็นชุดเต็มเด้อใครอยากได้น้อยๆนะฮะเน้นๆน้อยๆชุดฟันเม็ดเดียวก็เข้ามาเป็น FC ตัวยงแล้วกันนะข้อความสีฟ้าที่ปักหมุดไว้ให้นั่นแหละนะครับลาวสตาร์วันนี้ให้ไปที่ได้4ตัวเดียวกันเลยนะครับ จับคู่นะฮะก็จะเป็นในที่ ใน46 47 48 49 49 46 47นะ49 2เทียน47นะครับ ชุดหนึ่งก็จะเป็นในที่ใน 40 41 42 นะแล้วก็ 43 หรือใครชอบเด่น 4 นะก็อาจจะนะครับนำไปลูดไปวิ่งเลยก็ได้นะก็เมื่อวานนี้นะครับ เข้าแค่ตัวเด่นนะวันนี้ก็ขอให้มาตัวเจาะแล้วกันนะครับส่วนใน 3 ตัวก็จะเป็นในที่ใน 5 4 7 5 4 0 แล้วก็จะเป็นในที่ใน 5 4 3 นะฮะ3ตัว 3 ชุดเนาะก็ติดไว้น้อยๆแล้วกันนะฮะติดไว้น้อยๆพอได้ลุ้นนะครับก็จะเป็นในลาวสตาร์นะครับต่อไปนะฮะก็จะเป็นในที่ในฮานอยพิเศษ ซึ่งในฮานอยพิเศษนะฮะวันนี้ให้ไปในที่ใน7กับ8นะ ช่วงนี้ก็ฮานอยพิเศษนี่เข้าต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะครับวันนี้ก็ขอให้ถูกอีกแล้วกันนะครับเนาะจับคู่ก็จะเป็นในที่ แต่ถ้านอยพิเศษเข้าแล้วเนี่ยเนาะถ้าเป็นผมนะนอยถัดไปผมไม่จับหรอกนะครับเนาะ <laughs> ขอให้นอยแรกๆมาก่อนแล้วกันวันนี้ในเด่น7นะฮะเนาะ ก็ใจจริงนี่ก็อยากจะให้รูด7ตัวเดียวเลยเนาะก็เลยเอา8เผื่อไว้นะ8 2 8 3สำหรับในชุดเด่น7เด่น8นะครับก็ขอให้มาแล้วกันนะครับแล้วขอให้เข้าขอให้ถูกอีก3ตัวนะครับ3ตัว3ชุดนะฮะติดไว้น้อยๆด้วยกันนะพอได้ลุ้นไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูก3ตัวก็เป็นได้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในฮานอยปกติ ให้ไปใน8กับ4แล้วกันนะครับในวันนี้ จับคู่นะฮะก็จะเป็นในที่ สำหรับนะฮะในชุดเด่น8แล้วกันนะครับส่วนในอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นในที่43ซ้ำกัน2รอบตัวดิ49หรือว่าจะมา43เนี่ยนะครับ และนี่ก็เป็นในฮานอยปกตินะฮะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับขอให้ถูกนะเพราะว่าเมื่อวานนี้มันไม่เข้านะเมื่อวานนี้ไม่เข้าวันนี้ก็ขอให้ถูกแล้วกันนะครับเนาะส่วนในที่3ตัว ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับนะครับในฮานอยปกติต่อไปนะครับเป็น VIP นะเมื่อวานนี้ปรับสูตรใหม่วันแรกก็เข้าเลยนะวันนี้ก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันให้ไป1กับ2นะครับ จับคู่เป็น1 4 1 9 1 2 1 3ขอให้มาแล้วกันนะฮะขอให้เข้าอีกนะ2ก็อาจจะออกนะครับในที่ใน28ตัวเดิมก็ได้นะ คิดอะไรไม่ออกก็อาจจะซื้อเลขเดิมเลขเก่าก็ได้เด้อนะครับเนาะ <laughs> เนี่ย29ซ้ำกันอีกแล้วนะครับ20นะ เอ้ยเลขซ้ำกันนี่2น้อยเลยนะครับ อ่ะก็ขอให้ถูกนะฮะขอให้นะครับโชคดีด้วยกันนะสำหรับในแนวทางนะครับของในวันนี้นะฮะส่วนในที่ใน3ตัว VIP นะฮะ ต่อไปเป็นนอยรวมนะนอยรวมก็จับได้ทั้ง3นอยเลยนะครับช่วงนี้นอยรวมก็เข้าทุกวันนะครับเนาะวันนี้ก็ขอให้มาอีกแล้วกันนะครับให้ไปในที่7กับ3นะนอยรวม เล่น7นะฮะ เล่น3เนาะ ขอให้โชคดีด้วยกัน3ตัวในชุดเดียวก็จะเป็นในที่ใน9 7 6นะอย่าลืมนะไม่ตัด2ตัวด้วย97หรือ96หรือ76นะครับก็จะเป็นแนวทางนะฮะในวันที่20นะครับวันนี้ก็มีหวยลาวพัฒนาด้วยเนาะลาวพัฒนาในงวดที่แล้วนี่ก็เข้า97ตรงๆเลยนะครับฟัน9ลูด9ตัวเดียวเน้นๆเลยนะสำหรับ FC ตัวยงนะวันนี้ก็ขอให้เข้า3หน่อยนะครับขอให้ลาวพัฒนาเข้าตรงๆอีกแล้วกันวันนี้นะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ